ตามหาทั่วเลยเนี่ย
แม่นอกจากเอาเลย
จ้าจ้าจ้า
เป็นไงครับสาเหตุรถถังชกวันนี้
ก็มีเขามีบาดเจ็บมาก่อนหน้านี้แล้ว แต่ว่าก็ยังไม่อยากถอนรายการเขาเพราะว่ากลัวรายการเสีย
ครับ
ก็เลยต้องฝืนชกแต่ว่าเตะเป้าอะไรดีนะ แต่ไม่ได้ซ้อมต่อยหมัด
แต่ว่าวันนี้ต่อยหมัดเข้า
เจ็บ ก็ฝืน
ฝืนครับฝืน
เพราะว่าถามว่าไม่ต่อยหมัดได้ไหมมันไม่ใช่สโลแกนมันไม่ใช่โลโก้ของเขาไง
เต็มเตะ
ครับ
ต่อยได้หมัดเดียวไหมต่อยเป็นชุด
เจ็บยังไงเจ็บยังไงก็ต้องต่อย
พอใจผลงานไหมครับวันนี้
ก็โอเคแล้วค่ะเขาทำได้ขนาดนี้เพราะเขาเจ็บมากเขาเตะเป้าได้อย่างเดียวแต่เขาต่อยหมัดไม่ได้
ครับอย่างนี้ที่ซ้อเอ๋วางโปรแกรมไว้สิ้นเดือนนี้30 ตุลากับ ยอดขุนทัพ
ใช่
อาการบาดเจ็บจะมีผลต่อโปรแกรมหน้าไหมครับ
ก็ ถ้าไม่เขายังไม่หายดีก็น่าจะเลื่อนไปหน่อย เลื่อนไปสักต้นเดือนหรือว่ากลางเดือน
ก็สักสัปดาห์2 สัปดาห์แล้วแต่
ค่ะแต่ถ้าเขาหายดีก็น่าจะลงล็อก แต่ก็อยากให้ชกเพราะว่ามันเป็นรายการเรา แต่ถ้าเจ็บมากก็ฝืนไม่ได้
ทีนี้ ครับหลังจากสิ้นเดือนนี้แล้วรถถังโปรแกรมต่างประเทศมีบ้างไหมครับ
ก็เดี๋ยวเมื่อกี้คุยกับเขาจะส่งสัญญาณมาอีกทีนึงเขา
ไปเป็นไปครับเพื่อนชาตรี
คุยกับคุณปายแล้ว
ไปเพื่อนชาตรี
เดี๋ยวเขาจะส่งสัญญาณมาอีกทีนึงก็ถ้ามีรายการวันเอกก็จะให้ไปเขาไปต่อยก่อน
ครับ
จิตเมืองนนท์เมื่อไหร่ก็ได้บ้านเรา
ครับ
ชกแน่นอนแต่ถ้าไม่มีเอกก็จะให้เขาต่อยทุกเดือน เพื่อจะให้แฟนมวยได้ดูเต็มที่
เป็นข่าวดีแฟนมวยเลยครับสุดท้ายซ้อเอ๋ฝากอะไรถึงแฟนมวยครับแฟนคลับ FC จิตเมืองนนท์
ใช่ ก็ ฝากขอบคุณนะคะแฟนหมัดมวยทุกท่านเลยที่เป็นกำลังใจให้กับรถถังวันนี้นะคะก็สงสารเขาด้วยแต่ก็ต้องขึ้นเวทีเพราะรับปากผู้ใหญ่ไปแล้วก็ฝากขอบคุณทุกท่านเลยที่เป็นกำลังใจให้กับศึกจิตเมืองนนท์แล้วก็ขอให้เป็นกำลังใจให้กับรถถังตลอดไปค่ะ
ครับยินดีด้วยครับซ้อเอ๋รถถังคุยหน่อย
ค่ะ
ครับผม
เป็นไงบ้างร้องไห้เลย
ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
โอ้แม่พูดแค่นี้น้ำตาไหลเลย
บอกพี่ดีๆ
ครับผมก็ขอบคุณครับผมครับ
พอ เอาเลยเอาเลยเราพูดเลยอยากพูดอะไรพูดเลย
โน่นกล้องเยอะแยะเลย
มองทุกกล้องเลยมองสายๆเลยอ่ะ
มองทุกกล้อง
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ
<laughs>
อะไรใช่ไหมครับ
อะไรแล้วพูดดีๆลูก
เยี่ยม
ก็ขอบคุณมากครับวันนี้ก็อาจจะไม่เต็มที่หน่อยครับเพราะบาดเจ็บแล้วขอถอนแล้วก็ถอนไม่ได้ครับก็เลยชกได้แค่นี้ครับก็ ขอโทษด้วยอาจจะไม่มันพอครับแต่ก็เต็มที่แล้วครับ แต่แก้ตัวในไฟหน้าครับ
ครับผมยินดีด้วยครับยินดีด้วย
ครับผมครับ
รถถังที่ถามจังหวะนั้นหน่อยจังหวะโดนศอกอ่ะจังหวะนั้นอ่ะ
ครับ
ลื่นไม่ลื่น
ไม่คือไม่ได้มีอาการอะไรใช่ไหม
เหมือน
พี่เขาถาม
ไม่ครับเหมือนแขนนะครับแขนเราตั้งใช่ไหมครับแล้วก็สับมาเริ่มแบบเราลื่นไปอย่างเนี้ยครับแต่ไม่โดนครับ
คือไม่ได้เมาไม่ได้อะไรเลย
ไม่เลยครับไม่เลยลื่นจริงๆครับ
จังหวะ ลื่นเสียหลักด้วย
ใช่ลื่นเสียหลัก
หมดไหมวันนี้หมดไหม
แล้วพอลุกขึ้นมาเดินต่อ
ไอ้หมดไหมมันก็นิดหน่อยครับนิดหน่อยแต่มันเจ็บแขนครับเราออกไม่ถนัด ใช่แล้วพอผมเปลี่ยนการ์ดใช่ไหมพอเปลี่ยนการ์ดซ้ายแล้วเขาสับเขาปักศอกเนี้ยแล้วเราตัวเล็กอ่ะ
คือ เป็นมวยหมัดซ้ายแต่ต้องต่อยหมัดขวา
มันแรงดันเขาอย่างเนี้ยใช่เขางัดศอกแบบแรงดันนะแล้วเราก็ล้มเลย
แล้ววันนี้พี่ก้าวหน้าเขาเป็นไงบ้าง
ก็แข็งครับตัวร่างกายแกดีครับวันนี้ก็แต่แกมาพลาดเพราะผมหลอกมา การ์ดซ้ายเขาจะบล็อกไฟแรกผมไปหน้าเดียวครับเขาก็เลยบล็อกได้แต่วันนี้ผมมาสลับหลอกเขาหลอกต้มครับก็
เออ ใช่ใช่ คือ
อ๋อต้ม
เหมือนเรามีลูกจิตวิทยาเยอะเหมือนกันนะบน
ใช่ครับก็
ค่ะ
เวที
ครับผมก็พยายามแก้เกมมาครับพอรู้ว่าเราไฟแรกเราผิดพลาดตรงไหนเราก็แก้มาไฟนี้ครับก็ตามแผนครับ
เออ
เอาพูดง่ายๆนอนมากกว่าซ้อมอะไฟเนี้ย <laughs> นอน
ครับผมครับ
ครับ
<laughs> นอนมากกว่าซ้อม
นี่ขนาดนอนมากกว่าซ้อมนะ
ใช่ไหมครับ
ผมเชื่อครับ
ครับผมใช่ไหมครับ
เขารู้ดีเขารู้ดี
ใช่นะครับ
ขอบคุณแฟนคลับหน่อยครับรถถังครับ
ขอบคุณ FC ทุกท่านครับก็ครั้งนี้อาจจะไม่มันเท่าไหร่ก็ครั้งหน้าจะแก้ตัวให้มันกว่านี้ครับผม
ไปดูจิตรเมืองนนท์ต่อยกัน
ก็ รอดูจิตรเมืองนนท์ครับจะถ่ายทอดใช่ออกช่องก็
GMM เกมมี่
ช่อง GMM เคมี่แล้วก็
ทุกวันเสาร์
ทุกวันเสาร์นะครับ
ไฟต่อไปเจอยอดขุนทัพสกสุแห่งยิมเป็นไงบ้าง
ครับผมครับผมก็ ไว้น่าจะเอาให้จอตู้แตกเลยครับ
ตู้แตกเลย
เขา จะต่อยหมัดตั้งแต่ยกแรกเลย
ครับผมเดี๋ยวผมบอกนะครับครับผม
โอ้โหขนาดนั้นเลย
ค่ะ
สมมุติว่าถ้า
เอาแล้วยอดขุนทัพ
ศึกมวยอาวันสุสานมวยศิลปะประชาสู่เวทีโลกจะจัดอีกครั้งหนึ่งแล้วอยากให้รถถังมาชกจะมาไหมครับ
ดุลพินิจของหัวหน้าค่ายครับ
ค่ะ
ครับครับก็แล้วแต่จังหวะโปรแกรมด้วย
แล้วแต่นายใหญ่ครับนายใหญ่อนุมัติก็เต็มที่ครับผม ครับแต่เน้นให้ลูกพี่ก่อนครับ ครับผม
โอเคครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับยินดีด้วยครับยินดีด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ